ครับ สวัสดีครับเพื่อนๆ วันนี้ผมจะพาเพื่อนๆมาดูสวนหย่อมผมนะฮะ ที่อยู่ข้างๆบ้านเนี่ย ที่ผมปลูกต้นไม้ไว้ หลายอย่างหลายพันหลายชนิดนะฮะ เดี๋ยวเรามาเริ่มดูกันเลยนะ ครับ นี่เรามาสังเกตต้นนี้นะ ต้นนี้เขาให้มานี้นี่นะต้นนี้ มองเห็นไหมฮะ เนี่ยต้นนี้นะต้นนี้ต้นนี้ เป็นยานะฮะปลูกไว้ เอา รากมาต้มมา ต้มกินนะแค่ปวดแข้งปวดขาปวด ตามเส้นตามเอ็นฮะเสร็จแล้วเรามาดูต้นนี้อันนี้คือ ต้นมะละกอ นี่ปลูกได้ประมาณไม่ผมว่าน่าจะเดือนหนึ่งไม่ถึงเดือนได้มั้งฮะ เนี่ยจากต้นเล็กๆนะฮะโตประมาณเนี้ย ครับเนี่ยมานี่เลยนะ เนี่ย ต้นบอนไซนะเนี่ย บอนไซเลี้ยงน้ำ อ่านี่อีกต้นหนึ่ง นี่อีกต้นหนึ่งนะ ครับ มาเรื่อยๆมาเรื่อยๆนะฮะนี่ก็ปลูกไว้เพื่อความสวยงามนะ ครับอันนี้ห้องทำงานผมนะ นี่ห้องทำงาน ครับเสร็จแล้วมาตรงนี้นะ นี่คือต้นมะขาม ต้นมะขามแคะนะฮะเนี่ย ต้นมัน เนี่ยต้นมันประมาณเนี้ยเนี่ยโตแล้วนะเนี่ยเนี่ยเท่านี้ ปลูกไว้ประมาณห้าปีแล้ว เนี่ยแต่กิ่งก้านประมาณนี้นะ ไม่เยอะครับ เนี่ยต้นกระท่อมนะนี่ใบกระท่อมต้นกระท่อม อันนี้ใบกระทุ่มนะฮะ เนี่ยอยู่ในต้นเดียวกันนะฮะ ผมปลูกทดลองดู นะเนี่ยปลูกทดลองดู ต้นเดียวกันจะมีสองพัน ครับนี่ก็เป็นบอน อ่าบอนสวยงามสวยงามมาก อ่านี่ก็เพิ่งปลูกนะ ครับ เนี่ยก็ต้นมะพร้าวบอนไซนะ นี่จะหลังจากที่ผมเขียงแล้วนะเนี่ย เดี๋ยวก็จะแต่งกิ่งก้านสาขาใหม่นะครับ เนี่ยก็มาดูต้นข้างในเนี่ย เนี่ย ต้นนี้ก็เป็นต้นมะพร้าวบอนไซนะครับเนี่ย เนี่ยดังนั้นล่ะเนี่ย ครับ เนี่ยตะไคร้ตะไคร้ก็ปลูกนะเนี่ย ปลูกหลายอย่างเนี่ย เนี่ยเนี่ยก็สวยงาม เนี่ยต้นมะพร้าวบอนไซนะโตแล้ว ตัวนี้ยังไม่ได้กรีดนะเดี๋ยวจะจะกรีดแล้ว กรีดเพื่อให้ต้นมัน ให้ได้ฟอร์มที่สวยงามต้นนี้เป็นต้นที่โตเลย เดี๋ยวจะมีลูกมีแล้วออกมาแล้วนะเนี่ยผมต้อง เริ่มแล้วเดี๋ยวเริ่มกรีดกาบใบแล้ว เนี่ยต้นเนี้ย ต้นนี้ก็สวยงาม เนี่ยต้นนี้ก็สวยงามเนี่ยต้นนี้ก็สวยงามเหมือนกันนะ ครับเดี๋ยวเรามาดูกันเรื่อยๆนะ เนี่ยมาทางนี้ เนี่ยอันนี้ต้นกระท่อมนะ ต้นกระท่อมมันเป็นเป็นอะไรไม่รู้นะมันไม่ค่อยงามหรือปุ๋ยมันเยอะเกินหรือเปล่าไม่รู้นะ อาจจะปุ๋ยเยอะเกินครับ เนี่ยต้นมะกอกปลูกได้ประมาณสามอาทิตย์ฮะเนี่ยต้นโตแล้ว หลังต้นนิดเดียวเนี่ยต้นมะนาว เนี่ยก็เนี่ยบอนไซ เนี่ยพี่น้องเห็นไหมเนี่ย เนี่ยผมทำโพต้นโพ โพบอนไซเนี่ยต้นประมาณเนี้ย ต้นโดยประมาณสามปีแล้วสองปีสามปีแล้วต้นเนี้ย เนี่ยส่วนต้นนี้ ต้นนี้เป็นตาลนะฮะตาลบอนไซเหมือนกันเนี่ย ครับต้นนี้ก็สามสี่ปีเหมือนกันแล้วเนี่ย แต่ไม่แปลกเท่าต้นนี้นะต้นนี้ก็เป็นต้นตาล แต่ทำไมมันถึงเป็นอย่างนี้นะเนี่ยต้นตาล เนี่ย เนี่ยมันจะงออยู่ในนี้ม้วนอยู่ในนี้ม้วนอยู่ใน ในกระถางต้นไม้เนี่ยครับ สามปีแล้วเดี๋ยววันหลังผมจะอัปเดตให้พวกเราได้ดู ได้ดูกัน นี่นะฮะ เนี่ย บอนมรกต บอนมรกต นะใครปลูกก็จะดีนะฮะมีโชคมีลาภ ดวงวาสนาขึ้นตลอดนะเนี่ย มันจะมีอยู่ประมาณสามสี่ใบเนี่ยเริ่มต้นขึ้นมาขึ้นมาเพิ่มขึ้นมาแล้ว มาดูตรงนี้ เนี่ยต้นมะพร้าวบอนไซต้นนี้ก็โตแล้วเนี่ย เนี่ย คนวันนี้ ต้นไทร วนมาตรงนี้ ตอนนี้ ครับเนี่ย นี่หน้าบ้านนะ ปลูกไว้เนี่ย หน้าบ้าน เนี่ยพวกเราได้ดูเนี่ยผมปลูกไว้ เนี่ยที่เราเห็นสูงๆคือต้นหมากเม่านะ นี่ปลูกไว้ เนี่ย หมากเม่าเอามาจากภูพานสกลนครนะเนี่ยต้นแต่เป็นตัวผู้นะไม่มีลูกนะ ต้นมะพร้าวบอนไซนี่ สวยไหม เนี่ยดอกสวยไหม ครับเนี่ย เนี่ยบัวบานมะพร้าวบอนไซนะบัวบาน อันนี้เขาเรียกบัวบาน ครับคลิปนี้ก็ฝากไว้แค่นี้ก่อนนะฮะฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ผมด้วยนะ ครับจะได้มีสิ่งดีๆไว้พวกเราได้ดูกันนะ นี่ก็เป็นสวนหย่อมข้างๆบ้านผมนะ ใครไม่มีพื้นที่ก็ปลูกเหมือนผมนะ <laughs> ผมไม่มีพื้นที่ก็ปลูกงี้ ก็โอเคนะฮะ ก็ดูก็ คลายเครียดมีความสุขเป็นวัน เราอยู่กับต้นไม้นะครับโอเคครับคลิปนี้ก็ไว้แค่นี้ก่อนนะครับไว้เจอกันคลิปหน้า อย่าลืมกดติดตามนะครับครับสวัสดีครับ